สบายดี สบายดีเนาะ เช้าวันที่ 18 เดือน 3 2022 เนาะ ก็กำลังลงปฏิบัติเนาะ ปูกหญ้าอีกเนาะ ในเนื้อที่ 2 เฮกตาร์เนาะ ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ว่าน้ำมันเอื้อมเลยเนาะ ທົດລອງเบิ่งเนาะ เพื่อมันสามารถปลูกได้โดยบ่ใช้ระบบน้ำเนาะ ปลูกทดลองเบิ่งเนาะว่ามันสิได้รับผลบ่ มาเบิ่งในความยุ่งยากเนาะ ความยุ่งยากนี่มันเป็นดินที่ว่าบ่มีสารอาหารเนาะ เพราะว่าดินลำอยู่แต่ว่าบ่มีสารอาหารเนาะ แต่ว่าเบิ่งก้อนขี้ไถก็บ่ทันแตกเนาะ เพราะว่ามันเป็นหัวหญ้าหลายเนาะ ก็ความยุ่งยากเนาะอยู่นี่เนาะ แต่ว่าก็ลองปลูกเบิ่งก่อนเนาะ ว่ามันจะได้รับผลบ่ เครื่องจักรเนาะ เครื่องจักรตัวนี้มันเครื่องจักรสำหรับปลูกอ้อยเนาะ เฮามานำใช้ปลูก หันเปลี่ยนนำใช้มาปลูกกันหญ้าเนเปียของเฮาเนาะ <coughs> เครื่องรุ่นนี้แม่นติดได้แต่รถคูโบต้า M9540 เนาะ เพราะว่าเป็นเครื่องใหญ่